พระองค์คือราชาที่ยิ่งใหญ่ในใจหนู ตอนนี้ท่านไปอยู่บนสวรรค์ หนูยังสวดมนต์ถวายไม่เว้นวัน ขอให้ท่านหมดห่วงสบายพระทัย หนูสัญญาเป็นเด็กดีของราชา เป็นคนเก่ง คนกล้า เป็นผู้ให้ ก้าวตามรอยพระองค์ด้วยหัวใจ เป็นคนไทย เป็นพลังของแผ่นดิน ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าโน้มกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ หาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม บริษัทเซิร์ชเอ็กซ์จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
I want you to Kidzaaa เสียงเพลงพา Kidzaaa มาร้องมาเต้นกันพวกเราเราคิดคิด Kidzaaa มาเคลื่อนไหวมาออกสเต็ปกันนะ อวดว่าเราเป็นเด็กแข็งแรงสุดซ่า Down up down down up up down down up down down up up down มาขยับกัน มามามา Kidzaaa ด้วยกัน Kidzaaa
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Kidzaaa นะครับ รายการสุดน่ารักที่มีภารกิจหลักในการเฟ้นหาซุปตาฟันน้ำนมครับ และเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเหล่าพี่เลี้ยงที่จะมาทดสอบความสามารถของเหล่าน้องๆ Kidzaaa Season2 นั่นเองนำทีมโดยคุณเปิ้ลนาคอนน้องออกัสน้องออก้าและน้องๆ Kidzaaa ซีซั่น 1
สวัสดีครับ Kidzaaa
สวัสดีครับพี่เปิ้ล
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเหล่า Kidzaaa ที่ได้มาประกวดไปแล้ว
โอ้โห อยากจะบอกเลยนะฮะว่า Kidzaaa ซีซั่นใหม่นี้นะฮะเต็มไปด้วยความสามารถที่หลากหลายมาก
ครับ
โอ้ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีบัลเล่หรืออะไรที่ Kidzaaa เก่าไม่มี
อ๋อเรื่องนี้ไม่มีเลยเหรอ
เรียกว่าโอ้โหเป็นเวอร์ชั่นใหม่ฮะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกนะฮะว่าต่อจากนี้ไปประเทศไทยไปไกลแน่นอนเพราะเด็กไทยกำลังแรงแบบนี้สนุกแน่นอนครับ
อ๋อ ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับแต่คนนี้ครับคนที่สำคัญที่สุดของเราผู้ที่จะตัดสินว่าน้องๆ Kidzaaa Season2 จะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบขอเสียงปรบมือกับครูซ่า และวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติพิเศษนะครับเป็นแขกรับเชิญนะฮะเป็นคุณแม่พร้อมลูกสุดหล่ออีก2คนขอเสียงให้คุณพลอยน้องแพนเตอร์และน้องภูมา
คุณแม่ลูกสองสุดหาหน้าตาดี ครอบครัวตระกูลดี คุณพลอยพรพันธ์
เป็นไงเป็นไงแข็งแรงจริงๆสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องแพนเตอร์น้องภูมาโตขึ้นเยอะมากตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เราเจอกัน
ขอโทษครับ
ฮะ
ขอโทษครับ ลูกหรือลิงฮะนั่นน่ะ ทำไมเกาะมันเป็นเหมือนเกาะต้นไม้อย่างนั้นเลยอ่ะ
คุณผู้ชมที่งงอยู่ว่าทำไมพวกเราต้องทำงานกันหามรุ่งหามค่ำพอมีลูกแล้วทำงานเยี่ยงคนร้อนเงินครับผมพูดเลย
ถูกต้องจริงค่ะ
ครับผม กลัวลูกไม่สบาย
ฮะ
ให้คุณพลอยให้กำลังใจน้องๆที่มาแข่งในวันนี้หน่อยครับ
ก็วันนี้จริงๆก็คิดว่าทุกคนน่าจะซ้อมมาเยอะมากและทุกคนก็เก่งมากแต่ว่ายังไงขอให้เน้นสนุกเป็นหลักละกันค่ะ
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับคุณพลอยด้วยครับคุณพลอยไปนั่งได้เลยครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปพบกับโชว์แรกของเราในวันนี้เลยดีกว่าเป็นสาวเสียงใสน้องริกะ
ครั้งแรกในรายการ Kidzaaa กับการโชว์มวยไทยแบบ slow life
ชก โอ้โห
ฟันศอก
นี่
สับศอก
ฮ่อ
ยิ้มไว้ เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
อ่า
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน
อ๋อ
อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้
จุดประเดี๋ยวนี้
ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน
พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ
เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
แต่แล้ว
ฝันมันก็สลายลงในพริบตา
เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามา
จับมือเธอแล้วเดินจากไป
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอมันคงมาไปไม่ได้เพราะจะไม่ขึ้นไปอยากที่จะดึงกลับแล้ว
ยากที่จะดึงกลับแล้ว จำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้โห
สนใจมากเลยน้องลิกาฮะเสียงใสนะน้องลิกาไม่เท่าไหร่แต่คุณพ่อนี่สิฮะเคยแต่งตัวอย่างนี้ไปเดินมาบุญครองไหมฮะ
ครับ
ชอบนะเขามีซิกแพคเลย
ใช่ครับ
ครับ
พ่อฮะ
วาดเองด้วย
พ่อครับ
ครับ
พ่อเป็นคนปกติใช่ไหมครับ
เป็นคนปกติครับ
ปกตินะพ่อนะ
ใช่ครับ
พ่อร้องเพลงมาก่อนหรือว่าไงครับ
ใช่ครับร้องเพลงมาก่อนนะครับ
ร้องเพลงอะไรฮะ
อะไรคุณมิก
ฮะ
คุณไม่รู้จักเขาได้ยังไง
เอามาสิมา
นี่เขาออกซิงเกิลมาเพลงแต่ละเพลงนะฮะ
ใคร อ่ะ
ยอดวิวนี่โอ้โห
ยังไงครับ
ต้องมี10-20อ่ะ จริงๆฮะ
พี่เปิ้ล ยังไม่ถึงเลยพี่
คุณพ่อร้องเพลงอะไรมาก่อนครับ
ชื่อเพลงอะไรนะลูกบอกสิคะ
ขัดใจค่ะ
ไม่ใช่
ครับผม
เพลงพ่อเพลงพ่อ
เพลงพ่อเพลงอะไรครับลูก
เพลงอะไร
ยอม
ยอมไหนร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
มาเลยครับร้องคู่กับลูกได้ไหม
ยอมร้องได้ใช่ไหมลูก
ร้องคู่กัน
หนูขึ้นหนูขึ้นหนูขึ้นอ่ะ หอมไหม พูดสิ พร้อมค่ะ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเค 3 4
เพลงนี้เพราะมากจริงๆนะครับ เข้าใจเลย
เพิ่งจะบิดตูดเอง
เดี๋ยวขอหาแม่ก่อนนะครับ
ครับ
ขอแม่ตัวเองเพลงเขาร้องไงนะ ไม่ได้ร้องนานพี่เปิ้ลอ่ะฮะ ร้องไงนะ เอาภาษาเวอร์ชันจีนเลยเหรอ เวอร์ชันไทยสิ เวอร์ชันไทย พี่ผมลืมไปจริงนะเนี่ย
จริงเหรอ
โอ้โหตายแล้ว
โอเคจำได้แล้วครับผม
โอเคมา
ได้โปรดอย่าถามว่าทำไม
หากใจที่ต้องการ
ปล่อยเอาไว้อย่างนั้นคงดีกว่า
แค่รู้ว่ามีคน
หนึ่งคนทำทุกอย่าง
จับมือเธอสุดที่รัก
ลองมั่วจริงๆ
กำลังจะดีอยู่แล้วเดียว
ผม เป็นไงครับพี่พลอย น้องร้องเพลงไปเมื่อกี้กับคุณพ่อน่ารักไหม
บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าร้องตรงคีย์มากกว่าตัวพลอย
โอ้
ใช่สุดยอดเลยค่ะหมายถึงชมลูกอะนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณพ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อเอาชื่อในวงการนะครับก็เทวดาเดินดินเอี่ยวพาฟินกลิ่นลาเวนเดอร์ครับ ครับผม
นี่คือชื่อเล่นขอชื่อจริงครับผม
เนี่ยก็ชื่อแบบนี้ใครมันจะไปจำได้วะ ดูสิ
ครับผมชื่อเอี่ยวครับ
คุณเอี่ยว
เอี่ยวพาคิน
คุณเอี่ยวพาคินครับผม คุณขึ้นมานี่ไม่มีใครเป็นพวกคุณเลยมีแต่เข้าข้างลูกคุณคนเดียว ตัดสินกันเลยดีไหมครับ
ครับ
น้องๆมาความสามารถขนาดนี้ไปเข้าแท่นตัดสินเลย เรามาดูกันนะครับว่าสำหรับน้องริกะแล้วครูซ่าจะให้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปหรือไม่
คุณพ่อน้องริกะจะผ่านเข้ารอบไม่ใช่ต้องเป็นน้องริกะสิครับที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่กับลีลามวยไทยแบบ slow life ที่เรียกได้ว่าโดนใจสรันเฮโยกันไปเป็นแถวๆเลยไป น้องริกะว่าที่ซุปตาฟันน้ำนมคนต่อไป
Kidzaaa คนต่อไปนะครับพบกับโรลเลอร์เบลดสไตล์ดิสนีย์น้องกีตาร์
Hi everyone, my name is Gita. Today I'm gonna have a very good song for you guys. Elsa? Elsa? Do you want to build a snowman? Come on, let's come play. I never see you anymore. Come out the door, fly gone away. We used to be buddies, and now we're not. I wish you would tell me why. Do you want to build a snowman? You couldn't have to be a snowman.
Okay, bye. <laughs> Mom, Dad, I think you'll be all right. Ah, I'm very scared. Ah, I'm very scared. Where are you, Mom, Dad? I need to find you. Ah, I'm very scared. Elsa, please, I know you're in there. People ask where you've been. They say I've courage when trying to. I don't hear from you. Just let me in. We all have each other. It's just you and me. What are we gonna do? Elsa, do you want to build a snowman? <laughs>
Feeling อารมณ์เยอะกว่านักแสดงบนเวทีก็มีคุณแม่น้องกีตาร์เนี่ยแหละครับ สุดยอดลีลาของน้องกีตาร์กับ Kidzaaa on Ice
โอ้โห เป็นโชว์ที่น่ารักมาก แต่อยากให้แม่มายืนข้างๆมากเลยเมื่อกี้เพราะแม่อินกว่าลูกอีก
ทำไมครับ
Right. Ah, I'm very scared. Ah, I'm very scared. Where are you?
แสดงว่าคุณแม่เป็นคนซ้อมให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่น้องกีตาร์ทำไมถึงชอบเล่นโรลเลอร์เบลดคะ
เพราะว่าเวลาเล่นหนูรู้สึกมีความสุขคลายเครียดค่ะ
ถามหน่อยครับเครียดอะไรครับผม
เครียดอะไรคะลูก
แม่ดุ
แม่ดุ คุณแม่ครับ การที่จะให้ลูกเล่นโรลเลอร์เบลดนี่จริงๆมันอันตราย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นน้องขอยังไงคุณแม่ถึงยอมให้เล่นฮะ
ตอนนั้นกำลังโชว์อยู่อะค่ะแล้วขับรถผ่านแล้วน้องเห็นแล้วน้องขอคุณพ่อคุณพ่อก็ไปเลยค่ะไปซื้อเลยณวันนั้นเลย
ใช่ ใช่
อ๋อ
แล้วหลังจากวันนั้นเขาก็เล่นอย่างนี้มาตลอดอะค่ะ
นี่แต่แสดงว่าตอนซื้อตอนแรกมีสนับเข่าสนับศอกครบ
มีทุกอย่างค่ะแต่เขาไม่ใส่
ไม่ใส่
ค่ะ
แล้วน้องเป็นโปรด้วยตัวน้องเอง
<laughs> ใช่ค่ะ
ตายแล้วเมื่อกี้ประหนึ่งว่าเหมือนดู Disney on Ice เลยทีเดียวนะพี่เปิ้ล
แล้วร้องเพลงจริงด้วยป่ะเมื่อกี้ร้องเสียงจริงด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่ลอง
ใช่ค่ะ
และภาษาอังกฤษก็ชัดอ่ะงั้นเราไปตัดสินกันเลยดีกว่าครับเชิญที่แท่นตัดสินเลยเรามาดูกันนะครับว่าครูซ่าจะเลือกให้น้องกีตาร์เข้าสู่รอบต่อไปหรือไม่
ตอนแรกชื่อน้องกีตาร์ผมนึกว่าน้องเขาจะมาดีดกีตาร์โชว์นะครับแต่ไม่น่าเชื่อเลยลีลาโรลเลอร์เบลดสุดเด็ดเลยพร้อมกับการ lip sync ที่กินใจจะโดนใจครูซ่าหรือไม่ ตายน้องกีตาร์ว่าที่ซุปตาร์ฟันน้ำนมคนต่อไป คลิปต่อไปนี้จากประเทศจีนคนที่เลี้ยงลูกหลายคนพร้อมกันคงเข้าใจดี แย่กันนัวขนาดนี้อนาคตนักมวยปล้ำชั้นดีเลยนะครับ แต่ใครก็ได้ช่วยห้ามศึกก่อนตอนนี้